คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ เส้นผมขาดหลุดร่วง ผมบาง ผมชี้ฟูไม่มีน้ำหนัก ไปไหนก็ไม่มั่นใจนะคะ วันนี้เรามาดูแลเส้นผมและหนังศีรษะด้วยผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ด้วย Hair Resurrecting Active Shampoo Bergamot and Ginger ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ ให้เส้นผมของคุณแลดูเงางามสุขภาพดี คลายความกังวลให้กับคุณด้วย Hair Resurrecting Active Shampoo Bergamot and Ginger ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Shop on Air นะคะ สินค้าดีราคาประหยัดที่นี่ที่เดียวนะคะ เราส่งฟรีด้วยวันนี้อยู่กับฟลุกสาวิตรีสาโรวาทค่ะ คุณผู้ชมคะหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเส้นผม บ้างก็ผมชี้ฟู บ้างก็ผมร่วง บางทีนี่นะคะ เราหวีผมเนี่ยเส้นผมหลุดร่วงออกมาเป็นกำมือเลย ปัญหาเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้ชาย หรือว่าคุณผู้หญิง หรือว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันเพิ่งคลอดน้องอย่างฟุกเนี่ยนะคะ มีปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่าต้องบอกตามตรงว่ามีแต่ว่าวันนี้เรามีวิธีทางออกให้กับโปรโมชั่นพิเศษในรายการค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นของเราคุ้มค่ามากๆฟังทางนี้เลย เพราะว่าวันนี้นะคะ ปกติเนี่ยแชมพูจันจิราสปา หนึ่ง ขวดของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้พิเศษกว่านั้นคือคุณซื้อ สอง ขวดจากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท วันนี้ไม่ใช่ราคานั้นแล้วค่ะ ราคาพิเศษและโปรโมชั่นของเราก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ถ้าคุณโทรมาตอนนี้ ห้าสิบ เซตเท่านั้นนะคะ ที่เราจะให้แบบนี้นั่นก็คือคุณรับเพิ่มไปทันทีอีก สอง ขวด นั่นหมายความว่าคุณจะได้ทันที สี่ ขวด ราคาปกติของ สี่ ขวดอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาท วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และส่งฟรีด้วยเพียงแค่คุณโทรเข้ามานะคะ ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด เก้า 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 ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีขั้นต่ำนะคะ และส่งฟรีทั่วประเทศที่นี่ที่เดียว เก็บเงินปลายทางได้ด้วย รีบโทรเข้ามาได้เลย ให้ทันนะคะ ห้าสิบ เซตเท่านั้นค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ฟุกไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มาพร้อมกับสาวสวยตลอดกาลเลย ผมสวยมากๆนะคะ ดรจันจิราจันโฉม Brand Ambassador of จันจิราสปา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมสวย หน้าสวย รูปร่างสวย ดูแลตัวเองดีมากเลยพี่จัน
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนรักสวยรักงามนะคะ โดยเฉพาะกับเรื่องทรงผม
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบห้ามใครแบบทำอะไรผมเรามากเกินกว่าที่เราอนุญาต
ค่ะ
อันนี้ถึงขนาดนั้นเลย
จริงๆ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะ
อืม
คือพี่ลุงจันไปไหนก็ตามเนี่ยจะเป็นผมที่เป็น character มากๆ คือ
ค่ะ
ทรงนี้ผมยาวปล่อยตรง เงางาม ไม่ชี้ฟู
ค่ะ
ถามจริงค่ะ พี่ลุงจันเคยมีปัญหาเรื่องของการหลุดร่วงของเส้นผมเหรอคะ
จริง ๆ เนี่ยมีทุกปัญหาของเส้นผมเลย
ยังไงคะ
มาช่วงที่เราทำผมเยอะเนี่ย เราก็จะมีปัญหาผมแห้ง
ค่ะ
ชี้ฟู แตกปลายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่ทำสีผมเนี่ย โอ้โฮ อันนี้ผมแบบเหมือนไม้กวาดเลยอะ
อืม
แล้วช่วงนะคะที่ผมร่วงเนี่ย จำได้ว่าจะมีครั้งหนึ่งคือใช้แชมพูที่แบบสูตรรุนแรง
อืม
แล้วผมร่วงเยอะมาก ตอนม.ปลาย
ค่ะ
แล้วช่วงที่รู้สึกเลยว่าอันเนี้ยไม่ไหวแล้ว คือตอนที่เราเพิ่งคลอดน้องโอ้โฮ
โอ้โฮ <laughs>
ทุกข์ระทมใจมาก เพราะว่า
ค่ะ
จุดที่เรารู้สึกว่า อุ๊ย ผมเนี่ยน้อยมากเลยนะ ก็คือตรงเนี้ย เถิกตรงเนี้ย เออ แล้วก็ตรงรอยแสกตรงเนี้ยคุณผู้ชม
ค่ะ
คือมันหาย มันลึกจนเราไม่สามารถที่จะรวบผมได้
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะคุณผู้ชม
เออ
คือต้องบอกงี้ว่า ฟุกอะเพิ่งคลอดน้อง แล้วก็ปัญหาเรื่องของผมร่วงเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราตอนที่ประมาณสัก สาม เดือนหลังจากที่คลอดน้องแล้ว
ค่ะ
คุณแม่หลาย ๆ ท่านก็คงจะประสบปัญหานี้
วิธีการดูแลนะคะ คนที่เป็นแบบรู้สึกว่าผมน่ะร่วงเยอะนะคะ
ค่ะ
วันนี้แนะนำเลยค่ะว่าแชมพูที่คุณใช้เป็นประจำทุกวันเนี่ยควรจะเป็นแชมพูสูตรสมุนไพร มีส่วนผสมจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นสูตรอ่อนโยน เพื่อที่จะทนุถนอมหนังศีรษะ แล้วก็บำรุงเส้นผมเนี่ยให้แลดูว่าแบบอุ๊ยเงางามสลวยมีสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ
เมื่อใช้เป็นประจำไปเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้สึกได้เลยว่าใจแม่มานี่
ก็เห็นรูปแม่ แล้ว เห็นรูปแม่แล้วก็ไปเยอะเหมือนกันนะคะตอนคลอดน้อง
<chuckles> ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกตกใจไหมคะพี่จัน
ตกใจมาก เพราะว่าไม่เคยรู้สึกว่าผมเรามันหายไปเยอะขนาดนั้น
ค่ะ
คือปกติเนี่ยเราก็จะเจอแค่ว่าเออจับแล้วผมมันบางนะ มันไม่หนาแน่นเหมือนเดิม แต่อันเนี้ยคือเปิดเถิกมาแบบโอ้โฮ ลึกขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ตกใจมาก แล้วก็หลังจากนั้นมาคือแสกกลางปิดไว้นะคะ ปิดไว้เลยเพราะว่าไม่สามารถออกไปไหนได้
ค่ะ
อืม แล้วรู้สึกไม่มั่นใจ
อืม
แต่ว่าพอเราได้เรียนรู้นะคะ วิธีในการดูแลตัวเองเนี่ย เราก็เลือกใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ เพราะเราลูกเล็กเราก็ไม่อยากให้ลูกเขาแบบรับสารเคมีอะไรนะคะ
ค่ะ อืม
ก็พอใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เราก็อย่างที่บอกในใจแม่มาละเออ
ค่ะ
ความรู้สึกของความแบบอุ๊ยผมเนี่ยแลดูหนา ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนเดิมเนี่ยมันกลับมา
ค่ะ เนี่ยพี่จันพูดอย่างหนึ่งคือฟุกคิดได้เลยว่า
อืม
เออ เราก็พยายามหานะผลิตภัณฑ์ที่จะมาดูแลผมเรา แต่ว่าสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยของลูกว่าจะมีสารเคมีตกค้างไปยังลูกของเราหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติเราก็มั่นใจได้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้ว แล้วตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเนี่ยว่าจะทำผมทรงไหนนะจะ
กล้าเสย
จะรวบตึงเปิดแสกตรงไหนก็ตาม
ค่ะ
คือรู้สึกเลยว่าแบบเป๊ะมาก ไม่กังวลแล้วล่ะว่าตรงไหนที่มันเคยน้อย
ค่ะ
ตรงไหนที่มันเคยขาวเนี่ย เราก็รู้สึกได้ว่าเออเราทำผมได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
และสิ่งที่สังเกตได้นะคะคุณผู้ชมก็คือเวลาเราหวีผมอะ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็หวีหวีหวีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วผมมันก็จะแบบเต็มพื้นไปหมดเลยอะ
อุ๊ย อันนั้นแบบใจหายมาก
อืมเต็มพื้นไปหมดเลย
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะไม่ว่าจะหวียังไงนะ เราก็รู้สึกว่าแบบสบายใจ เพราะว่า
คนค่ะ
เวลาเรามองที่ ที่เส้นผมที่อยู่ตามพื้นหรือติดหวีเนี่ย เรารู้สึกเลยว่า เออ มันไม่เหมือนเดิม
มันเป็นเรื่องปกติ อา อาจจะมีเล็กน้อยบ้างค่ะ
ใช่นะคะ ก็มีบ้าง แต่ว่าด้วยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยคือพึงพอใจนะคะ
ค่ะ
กับการที่เรารู้สึกว่าเราเก็บกวาดเส้นผมตามพื้นเนี่ยทำงานน้อยลงอืม
อา นี่คือปัญหาของคุณผู้หญิง ถ้าคุณผู้ชายปัญหาเขาก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ คุณผู้ชายนี่โลกแตกเลยนะ เพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยเวลาผมร่วงผมบางเนี่ยเห็นชัดมาก
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะเนี่ยพอเข้าเลขสามปุ๊บนะ คุณผู้ชายมาแล้ว คือเรารู้สึกเลยว่า เออ ช่วงนี้ทำไมผมเราแบบ ประชากรผมดูน้อยจังอะไรอย่างงี้นะคะ
น้อยลง <chuckles> ค่ะ
แล้วก็คุณผู้ชายหลาย ๆ ท่านพอผมน้อยปุ๊บเนี่ยหลาย ๆ ท่านกังวลไม่มั่นใจ แล้วก็ทำให้หลาย
ค่ะ
ๆ ท่านรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดูสูงวัย
อืมใช
อืม เพ่ราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะคะ เลือกผลิตภัณฑ์นะคะที่ใส่ผมเนี่ยควรจะเลือกสูตรอ่อนโยน แล้วทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะคะ สามารถที่จะขจัดพวกเศษสกปรกต่างๆบนหนังศีรษะ และก็บำรุงหนังศีรษะได้
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เส้นผมต้องเงางามและดูแข็งแรงด้วย เวลาคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผมร่วงบางเนี่ยเวลาเลือกส่วนผสมเนี่ยต้องดูดีๆเลยนะ
ค่ะ
ของจันนะคะจะเป็นสูตรนะคะสมุนไพร
ค่ะ
และเป็นสมุนไพรนะคะของไทยผสมกับอินเดีย เป็นตำรับยาอายุรเวทของทางอินเดียนะคะ
อืม ค่ะ
ของไทยเราเนี่ยก็จะมีมะกรูดนะคะมีขิง
อืม
มีตะไคร้นะคะ ซึ่งมะกรูดเนี่ยบอกเลยว่าคนสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้มะกรูดในการบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะมาตั้งนานแล้วนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังเห็นคนที่แบบคุณย่าคุณยายเนี่ยยังเผามะกรูดเนี่ยคั้นน้ำแล้วเอามาบำรุงผมอยู่เลยนะคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเพราะว่าเราสกัดสารสำคัญมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือพืชนะคะเป็นเปลือกไม้จากต่างประเทศ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยนะคะบำรุงทั้งเส้นผมและหนังศีรษะ
ค่ะ
ทั้ง สี่ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรสมุนไพรทำให้เราได้ดูแลปัญหาผมหลุดร่วงบางได้แล้วก็เรื่องของไกลโคเจนนะคะก็ช่วยบำรุงเส้นผมให้ดูแข็งแรงขึ้น
ค่ะ อืม
ทั้ง ห้า ส่วนส่วนผสมตรงนี้เนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของจันจิรา
ค่ะ
บอกเลยค่ะว่าหลาย ๆ ท่านได้เคยลองใช้
ค่ะ
จะบอกเลยนะคะว่าขวดเดียวนะทุกคนกลับมาถามหมดเลยว่าอยากซื้อเซตใหญ่อะมันให้มันให้ความรู้สึกอยากใช้ต่อเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ตัวนี้นะคะคุณผู้ชม นอกจากสารสกัดจากธรรมชาติแล้วเนี่ยเนื้อเขายังแบบน่าใช้มากเห็นไหมคุณผู้ชม
อื ม
อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อนะคะที่ไม่ใส่สีนะคะ
ไม่ใส่สีเลย
ไม่ใส่สีแล้วก็เป็นสูตรนะคะที่ไม่ใส่ซิลิโคน แล้วเนื้อเนี่ยมีความเข้มข้นสูงแบบนี้แล้วเนื้อใสๆแบบนี้คุณผู้ชมนี่
อืม โอ้โฮ
แค่ตรงนี้คือตอนนี้ได้กลิ่นแล้วแบบหอมสดชื่นมากเลยคุณผู้ชม
คือฟุกอยู่ห่างกับพี่ลูกจันทร์ประมาณ หนึ่ง เมตรเนี่ย ฟุกรู้สึกได้ถึง สัมผัสได้ถึงกลิ่น
ใช่ค่ะ
ที่ค่อนข้างจะสบายแล้วก็รีแลกซ์
ใช่ค่ะ โอ้โฮ น้องฟลุ๊กช่วยช่วยบอกคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้น้องฟลุ๊กได้กลิ่นยังไง
คะ
แล้วมันรู้สึกดีแบบไหน
อันดับแรกเลยรู้สึกว่าเหมือนเราเดินเข้าสปาหรือเราเดินเข้าร้านทำผมแบบแพงๆ
ค่ะ อืม
เพื่อให้เราเนี่ยไปสระผมแบบ <tsk> เขาเรียกว่าการสระผมและการได้กลิ่นแบบนี้มันเป็นการบำบัดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
กลิ่นหอมแบบนั้นเลยค่ะ กลิ่นเขามีความเป็นแบบมะกรูด
อืม
ตะไคร้
ค่ะ
สดชื่นแบบสดชื่นมาก คุณผู้ชม ได้กลิ่นแบบนี้อยากรีบกลับบ้านแล้วสระผม
ค่ะ
รู้สึกแบบสดชื่นจริงๆค่ะคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมได้ลองค่ะ
เอาเป็นว่านะครั้งแรกที่ใช้เนี่ยทุกคนร้องว้าว อันนี้พูดเลย เพราะว่าด้วยกลิ่นของเขานะคะ
ค่ะ
เป็นกลิ่นที่หอมสมุนไพรมากๆเลย คือดมปุ๊บเราจะรู้สึกถึงความอโรมาเทอราปีนะคะ
ค่ะ
มันบำบัดมันผ่อนคลาย เพราะอันนี้เนี่ยเป็นคอนเซปต์ของสปา กลิ่นที่ได้คุณผู้ชมเป็นกลิ่นของน้ำมันหอมระเหย เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เราจะสดชื่นมาก
ค่ะ
ความรู้สึกที่ได้จากการสระเสร็จแล้วเราจะรู้สึกถึงความสะอาด ความรู้สึกสบายหนังศีรษะ แล้วก็ความรู้สึกสดชื่นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอใช้ครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเนี่ย มันเป็นสูตรสมุนไพรจริงๆ
ค่ะ
แล้วกลิ่นที่ได้น้องฟลุ๊กมันไม่ใช่กลิ่นที่แบบเหม็นเขียวเหม็นอับเหม็นเป็นยาหม่องอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
หลายๆท่านเคยใช้นะคะแล้วบอกว่าโหใช้ต่อไม่ไหวแล้วกลิ่นมันอับมากแต่
ค่ะ บาง ฟุกเคยใช้ ฟุกเคยใช้
เออจ้ะ
ฟุกมีความรู้สึกว่าแบบสระแล้วนอนไม่หลับอะ
เออใช่มันมันมัน
มันแบบรู้สึกอับ
มันอวนๆใช่ไหม
ๆ มันรู้สึกแบบ นอนไม่หลับ หรือบางทีก็มีกลิ่นที่แรงเกินไป
ค่ะ
นะคะ หรือบาง บางครั้งก็รู้สึกว่าเหมือน เหมือนมัน มันทำให้เรานอนไม่หลับ นอนไม่สบาย แต่ด้วยความที่พี่จัน
ค่ะ
เมื่อกี้พี่จันบอกว่าเป็นสูตรที่ทำในเรื่องของสปา มันก็เลยให้ความรู้สึกผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ
เวลาที่ใช้นั่นเองค่ะ
ถูกต้องนะคะสมมุติว่านะคะตัวนี้เนี่ยเป็นผมของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำนะคะว่าวิธีการสระผมนะคะสำหรับการใช้แชมพูสูตรของจันจิรานะคะคุณผู้ชมให้ผมเปียกก่อนนะคะเดี๋ยวต้องช่วยจับตรงนี้ให้นิดนึงนะคะวิธีการนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะใช้หนึ่งปั๊มนะคะถ้าคุณผู้หญิงผมยาวให้ใช้อย่างน้อยสองปั๊มนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขยี้ให้เกิดฟองเนี่ยฟองก็มาแล้วคุณผู้ชมนี่นะคะ
อืม อุ๊ย กลิ่นยิ่งขึ้นมาใหญ่เลยค่ะ เป็นเหมือนที่เราไปทำสปา
โอ้โหนี่กลิ่นดีมากคุณผู้ชมเห็นไหม
ค่ะ
ฟองขึ้นมาแล้วฟองเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมเห็นนะฟองละเอียดแล้วก็เป็นฟองที่จับแล้วนุ่มมือมากเลยแล้วเวลาเราสระไปเนี่ยผมจะแบบสากมาแค่ไหนนะจะเป็นไม้กวาดแค่ไหนนะเราจะรู้สึกได้ถึงความนิ่มของผมในขณะที่เราสระ
ค่ะ อืม หอมสบายมากคุณผู้ชม ต้องบอกว่าได้ความรู้สึกเลยอะว่าแบบถ้าเราได้สระผมด้วยแชมพูขวดนี้เราจะรู้สึกสบายหนังศีรษะอะมันรู้สึกได้ถึงแม้กระทั่งแค่ได้กลิ่นนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วผู้หญิงกับผู้ชายเวลาเราสระผมเราต้องสระแตกต่างกันไหมคะ?
อ่าแนะนำเป็นเทคนิคนะคะว่าเวลาเราสระผมเนี่ยของคุณผู้ชายนะคะสามารถสระได้ตามเอ่อรอบการสระผมปกติเลยนะคะอาจจะเป็นสระทุกวันหรืออะไรนะคะคุณผู้ชายนะคะให้ใช้หนึ่งปั๊มนะคะเท่านั้นเองแล้วก็สระบริเวณโคนผมนะคะหนังศีรษะลงรายละเอียดนิดนึงแล้วก็คุณผู้ชายแนะนำว่าอย่าเกาเพราะเกายิ่งเกาเนี่ยมันทำให้หนังศีรษะเราอ่อนแอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะไม่อยู่กับเรานะคะส่วนคุณผู้หญิงนะคะเวลาสระผมนะคะแนะนำว่าให้คุณผู้หญิงเนี่ยสระตรงโคนผมก่อน
อืม ค่ะ
อ่าใครที่มีปัญหาว่าผมมันง่ายรู้สึกว่าแบบมันเหนียวเหนอะหนะผมเกาะเป็นก้อนเป็นกลีบนะคะบางคนรู้สึกคันในเวลาที่มันแบบไม่ได้สระหลายวันเนี่ยแนะนำให้สระโคนก่อนหนึ่งรอบนะคะเสร็จแล้วนะคะล้างน้ำออกแล้วสระที่ปลายผมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จะทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยสระผมได้อย่างถูกวิธี
อ๋อ
การสระผมเนี่ยคุณผู้หญิงมักจะใส่ผลิตภัณฑ์ที่ปลายผมเลยต้องสระที่ปลายผมอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการสระผมก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้เพราะหลายๆคนสระผมผิดวิธี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืมนะคะบางคนสระแล้วล้างน้ำไม่สะอาดก็มี
ค่ะ
เออบางคนสระแต่ปลายไม่สระโคนก็มี อา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามจุดเริ่มต้นอยู่ที่การสระผมและการเลือกใช้แชมพู ถ้าคุณเลือกใช้แชมพูที่ดี แล้วก็เป็นสูตรที่อ่อนโยนเนี่ยหนังศีรษะของคุณก็ได้รับการดูแลทนุถนอม พอหนังศีรษะแข็งแรงคุณผู้ชมเส้นผมมันก็อยากจะเกาะอยู่ตรงนั้นแหละอื
ค่ะ อื
ม นะคะ
มเมื่อกี้พี่จันบอกมาคำหนึ่งฟุกชอบมากเลย ไม่มีส่วนผสมของพาราเบน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของซิลิโคน
ค่ะ
ไอ้เหล่านี้ที่เรา เอ่อ ได้ใช้โดยไม่รู้ เขาไปอุดตันนะคะ แต่ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำให้ผมก็อยากจะมา
ค่ะผมก็อยากจะมา
อืม
ผมก็อยากจะอยู่กับเราไปนานๆ นะคะ
อืม นะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ กับโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ปกติเนี่ย หนึ่ง ขวดนะคะ สองร้อย มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท คุณผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาท วันนี้นะคะ สอง ขวด คุณได้ไปเลยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ให้คุณรีบโทรเข้ามาตอนนี้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด เก้า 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 ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้าสิบ เซตเท่านั้น คุณรับเพิ่มทันทีอีก สอง ขวด เท่ากับว่าคุณจะได้ไปทั้งหมด สี่ ขวด สี่ ขวดนี้ราคาปกติของเขาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะคะ แต่คุณจ่ายราคาเดิมค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ฟุกย้ำเบอร์ให้ ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด เก้า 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 ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราส่งฟรีทั่วประเทศสินค้าดีราคาประหยัดส่งฟรีที่นี่ที่เดียวใน Shop on Air ค่ะ
ให้คุณได้ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ กับผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ กับแบรนด์จันจิราสปา Hair Resurrecting Active Shampoo Bergamot and Ginger มาในราคาที่คุณต้องห้ามพลาด โปรโมชั่นพิเศษ แชมพูจันจิราสปา หนึ่ง ขวดปริมาณ สองร้อยมิลลิลิตร หนึ่ง ขวดมูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาท พิเศษมาก ๆ ค่ะ ถ้าคุณซื้อ สอง ขวด จากปกติ หนึ่งพันสามร้อย บาท วันนี้คุณจ่ายแค่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ยังไม่พอ ถ้าคุณโทรมาตอนนี้ ห้าสิบ เซตเท่านั้น คุณได้รับเพิ่มอีก สอง ขวดทันที รวมทั้งหมดคุณจะได้ สี่ ขวดไปเลยค่ะ สี่ ขวดนี้จากราคาปกติ สองพันหกร้อย บาท วันนี้คุณจ่ายราคาเดียว เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ โทรเลย ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด เก้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของเส้นผมหลุดร่วง ผมบาง ผมไม่มีน้ำหนัก ผมชี้ฟู แล้วกำลังมองหาแชมพูที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ นี่เลยต้องบอกว่าวันนี้ตอบโจทย์มากๆ เราจะได้เห็นว่า เอ๊ะ มันมีความเปลี่ยนแปลงจริงๆจาก วี ที อาร์ ที่เรากำลังจะได้เห็นนี้นะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นลุคของพี่ลูกจันทร์ในรูปแบบของการที่ว่ามีผมที่เป็นแหว่งที่หายไป
ค่ะ อาก็
เป็นช่วงที่หายไป
เป็นช่วงที่ลูกผมนะคะ แล้วก็บริเวณไร ไร ไร ไรผมหน้าผากเนี่ย คือรู้สึกว่ามันเถิกลึกมาก
ค่ะ
แล้วก็จุดที่มัน เอ่อ มีปัญหาเนี่ย เราก็ ได้ดูแลนะคะ แล้วก็
ค่ะ
หนึ่ง ปีถัดมานะคะ เราก็เกิดความรู้สึกว่า
อืม
เออ มันเห็นนะ
มันมาแล้วนะ
เออ มันเห็นนะว่ามันแบบ เออ นะ มันมาแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลตัวเองต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่าสามารถทำผมได้ทุกทรง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทรงแบบ เอ่อ รวบตึง จะแสกตรงไหน จะดึงจะทึ้งยังไงก็ได้หมด
แสกซ้ายแสกขวา อันนี้หนักกว่าก็คือแสก แสกเข้าไปตามทาง ไม่ ไม่ว่าจะเป็นขวาหรือซ้าย แล้วก็เสยขึ้นด้วย
ใช่แล้วนะคะหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านบอกว่า แล้วของจริงปัจจุบันเป็นยังไง
กำลังจะบอกว่า เอ๊ะ ขอดูของจริงหน่อย
อืม
อันนี้แต่งภาพหรือเปล่า?
เออ แต่งภาพไหม อะ คุณผู้ชมนี่ก็คือผมนะคะ
ค่ะ
ข้างเดียวกันนะคะ กับ
ค่ะ
ที่เราเคยเจอปัญหามาเนี่ย เห็นไหม
อุ๊ย
มาดูใกล้ ๆ คุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยเราก็จะหวี จะลาก จะตึงยังไงเนี่ย เห็นไหม เนี่ย
พอเรา พอเรามีผมที่แบบเต็ม ๆ แบบเนี้ย เรามีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอผมเราแบบว่าเป็นฝอย ๆ ๆ แบบเนี้ย เราก็รู้สึกว่าแบบใจแม่มา
มั่นใจ
รู้สึกดี รู้สึกดี รู้สึกรักผม รู้สึกแบบว่า อุ๊ย ฉันไม่ต้องเปลี่ยนทรงผมแล้ว ไม่ต้องแบบว่ามาตัดหน้าม้า ทำผมสั้น หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะหลาย ๆ คนบอกว่าพอผมบางปุ๊บตัดผมสั้นเลยก็มีนะคะ
ค่ะ ใช่ หรือบางคนก็หาหมวกใส่
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็บางคนก็ต้องหาวิธีการทำมาผมมาปิดบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ว่า
ใช
วันนี้ก็ถือว่าเรามาคุยกันเรื่องของเส้นผมที่แบบหลุดร่วงบางไป
่
ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ก็มีแชมพูจากธรรมชาติที่จะเข้ามาดูแลให้คุณดูแลแบบเป็น
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
เป็นประจำต่อเนื่องไป
อา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราดูแลอย่างเป็นประจำเนี่ย สุขภาพเส้นผมโดยรวมเนี่ยก็จะแลดูสุขภาพดี อย่างอันเนี้ย
ค่ะ
หลายๆ คนชอบถามเนาะ ถามว่าอะไรรู้เปล่า
ค่ะ
ใส่วิกหรือเปล่า อา
<laughs>
อันนี้เคยเจอนะ เดินตามหลังกันมานะคะ เขาเห็นผมเรายาว ๆ แบบเนี้ยเขาเดินมาแล้วเขามาถามเราว่า
ค่ะ
"โทษนะคะ ใส่วิกหรือเปล่า?"
อืม
เราก็บอก "ฮัลโหล ไม่ใช่วิกค่ะ ผมจริง" นะคะ
ผมจริง
เนี่ยมันก็จะดูแลง่ายนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วเวลาหวีเนี่ยผมก็จะเรียงเส้นสวยแบบเนี้ยคุณผู้ชม ทำให้ผมเราดูสุขภาพดี
อืม
ดีจนคนมาทักว่าเป็นวิก เนี่ยแหละค่ะคือความ
อุ๊ย
รู้สึกแฮปปีมีความสุขนะคะรู้สึกดีกับผมตัวเอง
ค่ะ
แล้วหลังจากเนี้ยไปเนี่ยเราก็ทำผมน้อยลง
ค่ะ
แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็ได้ผมแบบเนี้ยมาคุณผู้ชม
เนี่ย คุณผู้ชมเห็น เห็นพี่ลูกจันทร์จับนะคะ คือพี่ลูกจันทร์ไม่ได้ ไม่ได้แบบจับเบาๆ กลัวมันชี้ฟูนะ
ค่ะ
ก็จับแรงพอสมควร ถ้าเกิดเป็นคนที่มีผมที่น้ำหนักเบาแล้วชี้ฟูนะ พอปล่อยแล้วเนี่ย ก็จะมีความฟูของผมออกมาเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยมีน้ำหนักทิ้งตัว เงา ยันปลายผม
ใช่แล้วคุณผู้ชม แล้วจะบอกเลยนะ นี่คือความภาคภูมิใจ คือไม่มีผมแตกปลายเลยเห็นไหม
เลิศอ่ะ
เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วใครนะคะที่อยากดูแลเส้นผมแล้วอยากรักผมแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องรีบโทรเลยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยแบรนด์จันจิรานะคะ มาตอบโจทย์ให้คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่เรียกร้องกันเข้ามาว่าหายไปไหนคะคุณลูกจันทร์
ค่ะ
วันนี้กลับมาให้ช้อปปิ้งแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ พี่ลูกจันทร์ ฟุก และทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้คุณได้ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ กับผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ กับแบรนด์จันจิราสปา Hair Resurrecting Active Shampoo Bergamot and Ginger มาในราคาที่คุณต้องห้ามพลาด โปรโมชั่นพิเศษ แชมพูจันจิราสปา หนึ่ง ขวดปริมาณ สองร้อยมิลลิลิตร หนึ่ง ขวดมูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาท พิเศษมาก ๆ ค่ะ ถ้าคุณซื้อ สอง ขวด จากปกติ หนึ่งพันสามร้อย บาท วันนี้คุณจ่ายแค่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ยังไม่พอ ถ้าคุณโทรมาตอนนี้ ห้าสิบ เซตเท่านั้น คุณได้รับเพิ่มอีก สอง ขวดทันที รวมทั้งหมดคุณจะได้ สี่ ขวดไปเลยค่ะ สี่ ขวดนี้จากราคาปกติ สองพันหกร้อย บาท วันนี้คุณจ่ายราคาเดียว เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ โทรเลย ศูนย์สอง แปดสองหก เจ็ดเก้าเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ